ใครพร้อมแล้วนะครับเปิดนะครับใครพร้อมที่จะให้ผมเปิดแล้วนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับจิ้มแล้วพิมพ์คำว่า พร้อม ขึ้นมานะครับ ใครพร้อมแล้วนะครับใครพร้อมรับเลขแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับอ่ะรออยู่จ้ะ ทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาครับ เปิดแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันนะครับใครได้ผมดีใจด้วยนะมันก็จะเป็นการบอกบุญไปด้วยนะครับเนาะ นะครับ พิมพ์พร้อมขึ้นมาครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยนะครับไลฟ์สดนี้ไม่นานครับ ไม่เกิน20นาทีเปิดเลยนี่นะครับ แนวทางอะไรก็ยังไม่ได้ลงในกลุ่มนะครับเดี๋ยวจบไลฟ์สดเดี๋ยวไปลงแนวทางในกลุ่ม ให้เนาะ พร้อมแล้วเนาะทุกคนนะครับทุกคนพร้อมแล้วเนาะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมานะครับแล้วก็จิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ช่วยกันนะครับ พิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยจ้ะ ฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ ตามนี้นะทุกคน ตามนี้ครับใครเห็นเป็นเลขอะไรนะ ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับเอาเว็บแรกที่ตัวเองเห็นนะเอาเว็บแรกที่ตัวเองเห็นเลยนะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ แคปไว้ก็ได้ครับ แคปไว้ก็ได้นะ ค้างเหรอไม่ค้างนะทุกคน ผมว่ามันบ่ค้างเดีย <laughs> แคปไว้เลยนะครับใครกลัวไม่ทันแคปไว้เลยนะเอาเว็บแรกที่ตัวเองเห็นนะเห็นเป็นเลขอะไรนะครับเห็นเลข2ตัวก็เอา2ตัวนะครับเห็นเลข3ตัวก็3ตัว ถ้าใครเห็นเป็นเลข4ตัวนี้โอ้โหนะครับ เดินจนวุ่นนะผมบอกเลย ยางหาลอตเตอรี่เมดมือจักสิพอปะพุนะครับคำเป็นเลข4ตัวเนาะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ พิมพ์ขึ้นมาได้ครับ พิมพ์ขึ้นมาตอนนี้เลยครับผมนะ นับ1 ถึง 5นะครับ1 2 3 4 5โอเคนะครับ ใครเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ จิ้มได้แล้วค่ะอาจารย์ครับ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรครับพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะ เดี๋ยว ถ้าใครดูแล้วนะครับถ้าใครดูแล้ว ไม่มั่นใจนะอันนี้สำหรับผมนะอันนี้ผมเห็นนะครับอันนี้ผมเห็นเป็นเลขอะไร เดี๋ยวผมสิบอกนะครับเดี๋ยวผมสิบอกนี่แหละแต่ให้ทุกคนพิมพ์ขึ้นมาก่อน ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาครับ แล้วสำหรับผมนะสำหรับผมผมเห็นเป็นเลขอะไรเดี๋ยวผมบอก นะครับผมทำไว้อยู่นะครับทำไว้อยู่ ให้ทุกคน อันนี้นะครับให้ทุกคน แชร์ออกไปนะครับแชร์ออกไปแล้วก็ใครที่ได้รับแนวทางแล้วก็ฝากจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะ ถ้าผมได้ผมก็จะไปทำบุญให้พี่เขานะครับ นะ เห็น3ค่ะนะครับครับ ดูไม่ออกค่ะอาจารย์ได้ครับนี่แหละนะครับผมเชื่อนะครับผมเชื่อว่า มีเยอะนะครับมีหลายคนที่ดูไม่ออกนะ เดี๋ยวผมบอกครับผมเขียนไว้อยู่ รอแคปกันนะ รอแคปนะทุกคน อันนี้นะครับอันนี้ สำหรับที่ผมอันนี้คือ ให้ทุกคนดูก่อนนะครับถ้าเป็นรูปต่อไป จะเป็นเลขของผมที่ผมเห็นนะ ดูใหม่ครับดูอีกรอบดูอีกรอบนะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรดูอีกรอบครับ โอเคนะ ต่อไปครับอันนี้คือของผม อันนี้คือของผมนะครับผมเห็นนะ อันนี้คือผมเห็นนะครับ ผมเห็นนะครับผมเห็นตามนี้เลยนะครับ ใครดูไม่ออกนะครับ เอาตามผมก็ได้นะเอาตามผมก็ได้นะครับ703นะครับ703จ้ะ703นะ 703ครับแคปไว้เลยทุกคนแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยนะเลขมะเขือนะครับ ก็เผื่อพี่ผมแกจะให้โชคให้ลาภเนาะ นะครับ ก็อย่าไปเล่นเยอะนะทุกคนนะครับเล่นแล้ว เล่นเพื่อความสบายใจนะ ไม่ใช่เล่นแล้วเครียดถ้าเล่นแล้วเครียดผมไม่แนะนำให้เล่นนะอย่าเล่นเลยนะครับ นะถ้าเล่นแล้วเครียดอย่าเล่นเลยนะทุกคนนะครับเล่นได้ครับเล่นได้ค่อยๆเล่นไป เนาะ ลอตเตอรี่ถ้าเห็นเลข3ตัวชุดนี้นะครับอยู่ไหนผมก็แนะนำให้หยิบจับไว้สักหนึ่งใบก็ได้ นะผมก็จะลองหาดูเหมือนกันนะครับ ผมก็เพิ่งได้เหมือนกันนะผมก็เพิ่งได้เมื่อวาน ถ้ามีเวลาไปไหนผมก็จะ ลองหาดูนะครับ ถ้าคุณยายเห็นเป็นเลขอื่นไม่เป็นไรครับเนี่ย อันนี้สำหรับผมเห็นนะถ้าคุณแม่นะครับถ้าคุณแม่หรือคุณพี่ท่านไหนนะครับเห็นเป็นเลขอื่นอันนี้ได้นะ ผม แรกๆผมไม่อยากชี้นำหรอกนะครับผมไม่อยากชี้นำว่า อยากให้ทุกคนเห็นเป็นเลขนั้นเลขนี้นะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนผมครับเอาแวบแรกที่ตัวเองเห็นนะเห็นเป็นเลขอะไรจัดได้เลย753ก็ได้นะ753ก็ได้บางคนเห็น754ก็ได้704 7อะไรอ่ะ มันมีเยอะนะครับถ้า เอาจริงถ้าดูทั้งวันนี่มันมีเยอะ ผมเลยบอกให้แวบแรกที่ทุกคนเห็นน่ะทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรแค่นั้นแหละ ถ้าจ้องทั้งวันเยอะครับ0 ถึง 9ครับผมบอกเลยเอาแวบแรกนะทุกคนแวบแรกครับ นับ1 ถึง 5นะ ใครอยากเอาไปดูต่อก็แคปไว้ครับ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5โอเคนะครับ โอ้ย เหนื่อย